สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คนไทยจัดโต๊ะคอม EP 2 หลังจากที่ห่างหายกันไปนานผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราไปชมไอเดียการจัดโต๊ะคอมของพี่ๆนะครับที่ส่งเข้ามาใน EP นี้กันนะครับ จะเจ๋งแค่ไหนนะครับไปชมกัน เริ่มจาก setup แรกจากคุณอภิชาติ อาชีพฟรีแลนซ์รับถ่ายรูปงานวิดีโอและวิดีโอ presentation พี่เขาเป็นคนที่รักในเรื่องเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็กแล้ว ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ของพี่เขานะครับจะอยู่แค่โต๊ะคอมเสมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย โดยที่พี่เขาชอบแต่งคอมเรียบๆง่ายๆไม่เวอร์วังครับ การที่พี่เขาได้ทำงานไปแล้วมีไฟสวยๆจากเคสคอมอย่างเจ้า Cooler Master แล้วนะครับทำให้พี่เขารู้สึกมี power ทำให้รู้สึกสนุกสนานในการทำงาน ไม่เบื่อเวลานั่งทำงาน ที่สำคัญนะครับ พี่เขาเน้นเลยว่าโต๊ะคอมต้องโล่งและสะอาดเสมอครับ โดยที่อุปกรณ์แรกนะครับพี่เขาเลือกได้ตรงกับสายงานมากๆนะครับก็คือเจ้าจอ Dell UltraSharp 24 นิ้วนะครับโดยที่เจ้าจอ Dell ตัวนี้นะครับจะให้สีที่เที่ยงตรงนะครับทำให้เหมาะกับการแต่งภาพวิดีโอ หรืองานต่างๆนะครับที่ต้องใช้สีที่เที่ยงตรงนั่นเองครับและบนโต๊ะนะครับก็ยังมีเครื่องปริ้นจาก Epson นะครับ L360 ลำโพง Pioneer 5.1 นะครับแล้วก็นาฬิกา Wooden Clock นะครับ ผมต้องบอกเลยครับว่า setup นี้ค่อนข้างอบอุ่น ดูดีและน่านั่งทำงานจริงๆครับ Setup ถัดมานะครับจากคุณอัครธรรมนิยม อาชีพสัตวแพทย์ setup นี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเก็บข้อมูลของลูกค้านะครับที่โทรมาถามอาการป่วยของสัตว์ การมี iPad Pro ร่วมโต๊ะในการทำงาน ก็จะสามารถเก็บข้อมูลประวัติของสัตว์ที่ป่วย ได้สะดวกมากกว่าการใช้กระดาษที่ยากในการค้นหาและอาจจะสูญหายได้นะครับ รวมถึงการเก็บภาพฟิล์มเอ็กซเรย์และผลเลือด โดยพี่เขานะครับเลือกใช้แอปของ Good Note เป็นหลัก แล้วค่อยมา sync นะครับอ่านออฟไลน์ในแอป Good Reader อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งถ้าใช้ iPad Pro ร่วมกับ MacBook ควบคู่ไปด้วยก็จะสามารถทำงานได้สะดวกมากกว่า เพราะแอป Good Note สามารถ sync กันได้ระหว่าง iOS และ macOS ได้ทำให้เวลาลูกค้าโทรเข้ามาถามอาการพี่เขานะครับ พี่เขาก็สามารถ search หาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทั้งในและนอกสถานที่ครับ โดยอุปกรณ์ของพี่เขานะครับก็จะมีเจ้า MacBook 13 นิ้ว Touch Bar ปี 2018 iPad Pro 9.7 นิ้ว iPad ปี 2018 ในส่วนที่ผมชอบมากที่สุดของ setup นี้ก็คือจอ เจ้าจอ LG 34 UC 79G เป็นจอ Gaming Ultra Wide 34 นิ้วที่ให้ refresh rate สูงถึง 144 Hz ซึ่งพี่เขาก็ได้เอาจอตัวนี้มาทำงานนะครับ ซึ่งเหมาะมากๆ เพราะด้วยความกว้างของหน้าจอนั่นเองครับ ไปกันต่อนะครับกับ setup ของผมเองนะครับ เป็น setup ที่คอนโดของผม โดยผมนะครับยังคงคอนเซปต์เดิมคือมินิมอลโดยให้นะครับมีของน้อยชิ้นที่สุดบนโต๊ะ หากใครที่เคยดู EP 1 แล้วนะครับก็จะเห็น setup ของผมนะครับโดยที่ความแตกต่างก็ไม่ได้มากนะครับโดยที่ setup นี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจอนะครับที่ผมได้อัปเกรดจากตัว LG 29 นิ้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจอ Curve 34 นิ้วจากทาง LG นั่นคือเจ้า LG 34 UC 98 นั่นเองครับ โดยที่จอนี้นะครับเป็นจอในฝันของผมก็ว่าได้ เพราะซึ่งณตอนนั้นนะครับผมหาซื้อแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าของนะครับขาดตลาดแล้วนะครับเขาไม่ได้นำเข้าในประเทศไทยแล้วนะครับทำให้ผมต้องใช้เวลาหานานมากๆนะครับ แทบจะทั่วไทยเลยก็ว่าได้กว่าจะได้เจ้าจอตัวนี้มาครอบครองนะครับ อีกอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือลำโพง ตอนนี้ผมมาใช้เจ้า Audio Engine A2 Plus แล้วนะครับ ที่ให้เสียงใสและชัดมากๆนะครับ ค่อนข้างเคลียร์เลย เบสกำลังดี แต่ถ้าหากใครนะครับที่อยากได้เบสหนักๆมากกว่านี้นะครับ เจ้า Audio Engine A2 Plus อาจจะต้องเสริมด้วย Subwoofer นะครับ เราสามารถหาซื้อมาเพิ่มเองได้นะครับ เพื่อที่จะได้เบสที่เต็มและแน่นมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาผมก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดและเมาส์ยกชุดจาก EP 1 ที่ตอนนั้นผมใช้ Apple Magic Keyboard และ Magic Mouse ตอนนี้ผมมาใช้ของ Logitech ทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคีย์บอร์ด K380 ที่กระทัดรัดพกพาง่าย พิมพ์นิ่ม และสามารถต่อบลูทูธได้ 3 เครื่องครับ ส่วนเมาส์นะครับเป็น MX Master 2 สวยฟังก์ชันเยอะและใช้กับ Mac ได้สบายไม่เมื่อยมือเหมือน Apple Magic Mouse นะครับ ใครที่กำลังมองหาเมาส์ใหม่ผมแนะนำตระกูล MX Master เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น MX 2 MX 3 ที่มาใหม่ ก็สามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่ครับ ส่วนโต๊ะและอื่นก็เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับ ผมเปลี่ยนแค่คอนโดที่มีการตกแต่งที่เป็นกำแพงสีขาวจากเดิมที่เคยเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปชม EP 1 นะครับ สามารถกดเข้าไปชมลิงก์ข้างบนได้เลยครับ ถัดมาครับกับ setup สุดอลังการของคุณวรวัฒน์วัฒกิจ ผู้ให้บริการเช่าเซิร์ฟเวอร์และ networking เรียกได้ว่าแทบจะเป็น room tour เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งห้องนี้เป็นมุมทำงานทุกวันของคุณวรวัฒน์ของทุกอย่างค่อยๆเก็บสะสมเรื่อยๆ จนออกมาเป็นห้องทำงานที่อลังการแบบนี้ และถือว่าเป็นรางวัลชีวิตในการทำงานนั่นเองครับ โดย main หลักนะครับเป็น PC นะครับสเปคสุดแรงนะครับ โดยผมจะแปะลิงก์ของสเปคไว้ข้างล่างนะครับ ต่อเข้ากับจอทั้ง 3 ตัวนะครับ โดยตัวแรกก็คือจอ Gaming 2K 144 Hz จาก ASUS ครับ และจอต่อมาครับจอ Dell 27 นิ้ว และก็จอข้างบนนะครับนั่นคือเจ้า LG นั่นเองครับ โดยที่เราจะเห็นนะครับว่ามีลำโพงที่เด่นออกมานะครับด้วยสีขาวที่ตัดกับสีของโต๊ะคอมนะครับ นั่นก็คือเจ้า KRK Rokit Gen 3 นะครับ ซึ่งให้เสียงที่ทรงพลังใสและมีเบสที่แน่นพอสมควรเลยครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ พี่เขาใช้ Crosshair K95 RGB Platinum นะครับ และเมาส์ของ Harpon RGB Wireless ในส่วนของ Gaming Gear นะครับ พี่เขาก็จะมี VR Headset ของ Oculus Rift S PlayStation 4 Pro Nintendo Switch และในส่วนของโซน Home Theater นะครับ ก็จะใช้ตัวโปรเจคเตอร์นะครับจาก Xiaomi นะครับ ซึ่งจะยิงตัว 4K นะครับ ไปที่ Vivid Storm นะครับ ซึ่งจะให้ภาพที่คมชัดและจอที่กว้างถึง 100 นิ้ว ถือว่าเป็น setup Home Theater ที่อลังการมาก ๆ จริง ๆ ครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า setup ของคุณวรวัฒน์นี้อลังการครบจบที่เดียวในห้องเดียวจริง ๆ นะครับ และนี่คือ setup ช่วงกักตัวของผมที่บ้านต่างจังหวัดครับ ซึ่งจอผมใช้ของ ViewSonic VP27 68 ซึ่งเป็นจอ 27 นิ้ว และเป็นจอที่มี sRGB ถึง 100% ย้ำนะครับว่า 100% เลย ซึ่งนะครับจะให้สีที่ตรงโดยที่ไม่หลอกตาเลยนะครับ ตอนแกะกล่องมานะครับแทบจะไม่ต้อง calibrate เลยนะครับ ที่ผมเลือกใช้จอตัวนี้นะครับ เพราะผมนำมาใช้งานกับพวกกราฟิก ออกแบบ 3D โมเดลและงานออกแบบโลโก้อื่นๆนั่นเองครับ มากกว่านั้นนะครับ จอตัวนี้ยังมีขอบที่บางมากๆทำให้เวลาทำงาน หรือดูคลิป หรือดูหนังต่างๆ ก็จะสวยงามมากๆครับ โดยผมต่อเข้ากับ MacBook ของผมข้างกันนะครับทำให้สามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็สามารถเปิด reference หรือว่างานต่างๆ ขึ้นจออีกจอหนึ่งได้นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับผมใช้เจ้า Logitech Craft คีย์บอร์ดพรีเมียมจากทางค่าย Logitech ซึ่งผมเพิ่งทำรีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้ไปนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูรีวิวเต็มๆของเจ้า Logitech Craft สามารถกดเข้าไปชมได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือ setup ช่วงกักตัวของผมนั่นเองครับ และ setup สุดท้ายเป็นอีก setup ที่ผมชอบที่สุดใน EP นี้ก็ว่าได้ จากคุณกรกฎขอสินกลาง อาชีพแพทย์และเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ แรงบันดาลใจของพี่เขาสำหรับโต๊ะนี้นะครับ คือพี่เขาจะเน้นโต๊ะใหญ่ๆ พื้นที่โล่งๆ เนื่องจากบางครั้งต้องสลับไปทำงานเอกสารจากทางโรงพยาบาล วิจัยทางการแพทย์ บางครั้งต้องทำงานครีเอทีฟเช่นการแต่งภาพ เพราะว่างานอดิเรกของพี่เขานะครับคือการรับถ่ายภาพ ทำให้นะครับจะต้องมีโต๊ะขนาดใหญ่และโล่งเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่และก็เปลี่ยนสายงานได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองครับ และสิ่งที่เด่นมากๆบนโต๊ะนะครับก็หนีไม่พ้นเจ้าโมเดล Iron Man ตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่เขาชื่นชอบ Iron Man มากๆ จึงหาโมเดลที่มีรายละเอียดสวยๆ และจัดเต็มอย่างเจ้า Hot Toy นะครับ เมื่อพี่เขาทำงานไปนานๆ ความคิดจะเริ่มตันนะครับ จึงจะจับเจ้า Iron Man ขึ้นมาเล่นเพื่อพักสมองจากการทำงาน ซึ่งจริงๆ แล้วพี่เขามีหลายตัวนะครับ แต่ไม่สามารถขึ้นมาตั้งบนโต๊ะได้ เพราะว่าอาจจะทำให้โต๊ะรกนั่นเองนะครับ และตัว main หลักก็คือ MacBook Pro 2016 Non Touch Bar โดยพี่เขาเลือกใช้ MacBook เนื่องจากมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาและพกพาได้ง่าย เวลาออกไป present งานข้างนอกสถานที่หรือไปทำงานอื่นๆ ก็มีความสะดวกสบายในการใช้เจ้า MacBook ครับ ส่วนจอ Dell 24 นิ้วที่พี่เขาเลือกเนื่องจากสีที่เที่ยงตรง ราคาไม่แพงและมี sRGB เกือบ 100% เลยนั่นเองครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะมี Apple Magic Keyboard Mouse Logitech M337 ลำโพง JBL Pebble ที่ราคาสุดคุ้มนะครับ แต่ว่าให้เสียงที่ดีพอสมควรเลยครับ นาฬิกาของ Xiaomi Smart Alarm Clock ไฟบนโต๊ะที่เห็นนะครับคือ Xiaomi Desk Lamp Pro และไฟ LED ข้างหลังโต๊ะนะครับก็คือ Xiaomi Yeelight Strip ครับผม และนี่ก็คือ setup ทั้งหมดของคนไทยใน EP 2 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลย และใน EP ถัดไปนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยจัดโต๊ะคอมนะครับ สามารถส่งนะครับ setup ของคุณนะครับเข้ามาให้ทางเราได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในคนไทยจัดโต๊ะคอมใน EP ต่อๆไปนะครับ ผมจะแปะวิธีการนะครับไว้ใน description เลยนะครับ แล้วเราเจอกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับคนไทยจัดโต๊ะคอม EP 2 ผม MaverickZ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ